ต่อไปเป็นท่านจิตติพจน์วิริยโรจน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายจิตติพจน์ วิริยโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเพื่อไทย จากจังหวัดศรีสะเกษครับ งบประมาณรายจ่ายงบกลางหรือที่เราคุ้นเคยหรือเรียกกันว่าเงินสำรองใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉินนะครับ สาเหตุที่เราต้องมีการตั้งงบประมาณรายจ่ายตัวนี้ก็เนื่องจากว่า ในความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและ geopolitics นะครับเป็นเรื่องของการเมืองในภูมิภาคเนี่ย มันทำให้เกิดความไม่แน่นอนหลายประการครับท่านประธาน ท่านก็คงเห็นนะครับว่า ในตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่องภัยพิบัติตามที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวก็ดีเรื่องของน้ำท่วมดินถล่มในทางภาคเหนือ การมีงบประมาณรายจ่ายงบกลาง ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงผ่านมาได้อย่างทันท่วงที และชาวบ้านก็ได้รับความช่วยเหลือกลายเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกรณี เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน ในภาคเหนือนะครับซึ่งก็ช่วยชาวบ้านได้เป็นอย่างมากนะครับ นอกจากปัญหาภัยพิบัติแล้วนะครับ มันก็ยังเกิดปัญหา ในเรื่องของภาษีนำเข้าสหรัฐซึ่งพวกเราคงทราบดีครับถึงแม้ว่าทีมไทยแลนด์จะเจรจาได้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเจรจาที่ได้ผลค่อนข้างดีมาก แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีของไปแลกเปลี่ยนให้กับสหรัฐเช่นเดียวกัน เราต้องเปิดตลาดสินค้าเกษตรจำนวนหนึ่งให้กับทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งนั่นก็หมายความว่า มีพี่น้องเกษตรกรจำนวนไม่น้อย ที่แต่เดิมเคยสินค้าได้ผมเรียกว่าสินค้า X ก็แล้วกันนะครับ ได้ราคาร้อยบาท ต่อไปอาจจะขายได้แค่เจ็ดสิบบาท เนื่องจากว่าสินค้าบางตัวสินค้านำเข้าจะถูกกว่าเยอะ เกษตรกรโดยเฉพาะรายย่อยถ้าหากต้องขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะอยู่ไม่ได้รัฐบาลก็คงจะต้องมีการวางแผน และก็นำเงินจำนวนนี้มาชดเชยให้กับเกษตรกร เพื่อที่เกษตรกรจะสามารถที่จะยังดำรงชีพอยู่ต่อไปได้ รวมทั้งต้องมีมาตรการในการที่ จะให้ความช่วยเหลือในกรณีที่สินค้าบางตัว เราไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมีสินค้าหลายตัวที่พวกเราก็เลิกปลูกไปแล้วนะครับอย่างเช่นในอดีตเนี่ยเราเคยปลูกปอกันเป็นล่ำเป็นสัน แต่ สามถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาในที่สุดก็ต้องเลิกครับเพราะว่าไม่สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้การเปิด เสรีการเปิดภาษีศูนย์นำเข้ามาในอัตราศูนย์เนี่ย ให้กับสินค้าการเกษตรสหรัฐบางส่วน ก็อาจจะทำให้เกษตรกรจำนวนหนึ่ง จำเป็นต้องเลิกปลูกพืชบางชนิดไป ซึ่งผมคิดว่ารายละเอียดนะครับรัฐบาลก็คงจะมีรายละเอียดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรในระยะเวลาอันใกล้ แต่เมื่อมี จำเป็นต้องเสียบางส่วนไป เพื่อที่รักษาส่วนใหญ่ไว้เราก็ต้องช่วยเหลือทำให้อย่างน้อยที่สุดนะครับในปีนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องไม่ขาดทุน นะครับ แล้วต้องมีกำลังต้องมีการให้ความช่วยเหลือที่เขาจะต้องไปหันไปปลูกอย่างอื่นนะครับที่จะสามารถดำรงชีพอยู่ได้ต่อไป ก็เป็นความจำเป็นอีกส่วนหนึ่ง รวมทั้งพี่น้องที่เป็น เอส เอ็ม อี บริษัทขนาดกลางขนาดย่อม ที่เมื่อมีการเปิดเสรี สินค้าให้สินค้าสหรัฐเข้ามาเนี่ยก็อาจจะต้อง หันไปประกอบกิจการอย่างอื่นเช่นเดียวกัน มาตรามาตรการความช่วยเหลือเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ซอฟท์โลนหรือจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่อง เงินลงทุนเพื่อให้ไปประกอบธุรกิจอื่นๆหรือจะเป็นเรื่องของการชดเชยในเรื่องของภาษีก็ตาม มาตรการต่างๆเหล่านี้ต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้น แล้วเป็นสิ่งที่พวกเราไม่อาจคาดการณ์ได้ว่า รายละเอียดการเจรจาในท้ายที่สุดแล้วประเทศไทยเจรจากับสหรัฐรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เนื่องจากการเจรจาในเรื่องใหญ่ๆ กับกับประเทศใหญ่ๆที่มียอดเงินการค้าส่งออก ระดับ มากกว่าหนึ่งล้านล้านบาทระดับนำเข้าหลายแสนล้านบาทปกติก็ต้องใช้เวลานานนะครับแล้วก็ต้องมีรายละเอียดค่อนข้างมาก การชดเชยที่ระบุแน่ชัดหรือตายตัวไปก่อน ก็เป็นสิ่งที่ยากที่จะกระทำได้การมีรายจ่ายงบกลางในส่วนนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็มีปัญหาทางชายแดนนะครับที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ต้องได้รับความยากลำบากจากการที่มีจรวดหรือมีระเบิดมาตกในบ้านเรือนพี่น้องประชาชน ทำให้ประชาชนบางส่วนเสียชีวิต บางส่วนบาดเจ็บ บางส่วนบ้านเรือนเสียหาย โรงพยาบาลสถานที่ต่างๆก็เสียหายเช่นเดียวกันส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พวกเราไม่อาจจะคาดการณ์ได้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงแม้เราจะอยากให้ปัญหา ที่เรามีกรณีพิพาทกับกัมพูชาสามารถที่จะคลี่คลายในเวลาอันสั้น แต่เราก็ต้องเผื่อถ้าหากว่ามันจะยืดเยื้อเราก็ต้องเผื่อเอาไว้ ซึ่งก็จะต้องมีมาตรการการเยียวยาในรูปแบบต่างๆตามสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบังเกอร์ หรือว่าสร้างสถานที่หลบภัยในบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่อยู่อาศัยของประชาชนตามแนวชายแดน ที่ผ่านมาเราค่อนข้างโชคดี ที่ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นกับประชาชนเป็นวงกว้าง แต่เราก็ประมาทไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการการสร้างสถานที่หลบภัยในบริเวณที่ใกล้เคียงกับหมู่บ้าน ในบริเวณที่ใกล้เคียงกับตำบล เช่นที่อิสราเอลมีอยู่นะครับเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยประชาชนจะมีแหล่งที่จะสามารถหลบภัยสงครามหรือหลบภัยจากการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลจำเป็นที่จะต้องมีนะครับ มาตรการเยียวยาต่างๆมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆเหล่านี้หรือแม้แต่ในเรื่องของการปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความทันสมัยและสามารถที่จะรับมือกับรูปแบบการรบที่แตกต่างไป ไม่ว่าจะเป็นการโดรนการใช้โดรนที่มีความทันสมัยเพื่อลดความเสี่ยงของพ่อแม่ของพี่น้องทหารที่จะต้องไปตรวจกับระเบิดด้วยตนเองการมีโดรนการมีอุปกรณ์ที่ทันสมัยการมีอุปกรณ์การมีขีปนาวุธที่สามารถป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลของ ประเทศอื่นก็เป็นสิ่งที่ จะทำให้ประชาชนและพี่น้องทหารมีความปลอดภัยต่างๆเหล่านี้จึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดงบกลางไว้ในงบประมาณแห่งนี้และถ้าหากว่าไม่เพียงพอเราก็อาจจะต้องมีงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งผมคิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับเมื่อมีความจำเป็นในบางครั้งเราอาจจะยอมให้มีการกู้ยืมเงินเพิ่มขึ้น แล้ว ถ้ามันจะใกล้เคียงกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะไม่ได้เรื่องเสียหายถึงขั้นคอขาดบาดตายนะครับถ้าเป็นเน็ตต่อ จี ดี พี จะเข้าใกล้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกินกว่านิดหน่อยนะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆก็คงไม่เสียหายเนื่องจากว่าประเทศจีนก็มีอัตราส่วนหนี้สาธารณะ ต่อ จี ดี พี ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ญี่ปุ่นก็ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับของพวกเรา หกสิบ กว่าเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายถ้าหากว่าการกู้เงินนั้นเป็นการกู้เงินเพื่อทำโครงสร้างพื้นฐานทาง กายภาพที่มีประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นเรื่องของการการกู้มาเพื่อทำ Digital Government ที่ช่วยเพิ่ม productivity ของประเทศ หรือกู้มาเพื่อที่จะเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนก็คงไม่เสียหายครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ